สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาสอน trick เล็กๆน้อยๆนะครับผมที่หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินมาแล้วว่า iframe นะครับผมจังหวะหนึ่งเฟรมนั่นแหละนะครับผมนะที่เขาเรียกว่า iframe เพราะเป็นจังหวะหนึ่งเฟรมก็คือเวลาเรา ทำการสไลด์หลบเนี่ยแบบนี้เนี่ย เนี่ยนะครับผมมันจะมีจังหวะหนึ่งนะครับผมที่ทำให้ตัวเราเป็นอมตะนั่นเองนะครับ สำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนวิธีการใช้แล้วก็วิธีการฝึกนะครับผมนะแต่ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะไปรับชมกันเนี่ย ก็มีสิ่งดีๆมานำเสนอกันนะครับผมสำหรับ
仕事
ร้านเติมเกมนะครับผมนี่เลยนะครับผม
仕事がまだ。
Easycard ก็เรทราคาณตอนนี้นะครับผมตามนี้เลยนะครับผมราคาถูกแน่นอนนะครับบริการดีบริการประทับใจบริการไวและปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าทุกๆการเติมเนี่ย เขามีใบเสร็จยืนยันให้ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่จะเติมเกมเนี่ยก็ฝากใช้บริการร้าน Easycard ด้วยละกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ทั้งแฟนเพจแล้วก็ Line ใต้คลิปนี้เลยละกันนะครับ
穏やかの息。
โอเคนะครับก็ มาเข้ากันต่อนะครับผมสำหรับการฝึก iframe ตอนนี้นะครับผมก็จะมาบริเวณนี้นะครับผมนี่นะ ตรงนี้นะครับก็คือขั้นแรกเนี่ย มาฝึกกับเจ้าสเต็ปง่ายๆก่อนนะครับอย่างเช่นตัวนี้เนี่ยผมเรียกว่า แอมอไฟ นะครับผมนะ ก็คือ การฝึก iframe ก็คือจังหวะรอจังหวะที่มันทุบนะครับผมแล้วก็เราก็ พุ่งตัวนะครับผมนี่นะดูนะครับผม นี่หนึ่ง
運動は必要です。
สองเห็นไหม ดูหลอดเลือดผมนะครับสังเกตทุกคนดูหลอดเลือดผมนะ ไม่ลดนะครับผมเพราะว่าเราทำจังหวะเฟรมอมตะให้มันตรงกับจังหวะที่มันทำ damage โดนตัวเราพอดีนะครับมันจะไม่โดนอะไรเลยนะครับผมนี่เห็นไหมครับผม ถ้าเราฝึกเก่งๆเนี่ย เราแทบจะไม่ต้องใช้ยาหรือว่าใช้ฮิวอะไรเลยนะครับผม เห็นไหมครับ
ついていきます。
นี่นะครับให้เราฝึกจังหวะที่มันสไลด์เอ้ยจังให้เราฝึกจังหวะสไลด์แล้วก็หลบการทุบโจมตีแบบเป๊ะๆนะครับผม มาฝึกกับตัวนี้มันดูท่าง่ายนะครับผมนี่นะครับง้างทุบแล้วก็สไลด์นะครับ กดเนี่ยครับกดเห็นไหมครับ
運動は必要です。
รอให้มันทุบอีกรอบนึงกด นี่นะครับกด นี่นะครับกด กด นี่นะครับผม ฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเราชินกับจังหวะของมันแล้วเนี่ย เราก็ค่อยฝึกทำ damage สลับไปด้วยนะครับผม โอเคนะครับ เมื่อเราชินกับจังหวะ อ่า หลบจังหวะของมันได้แล้ว ทีนี้ก็สลับการทำ damage ไปด้วยนะครับผม อย่างเช่น อ่า ยิงไปด้วยแบบนี้นะครับผม นี่โจมตีไปด้วยเนาะ สมมติเราตีอยู่นะครับผม ก็โจมตีไปเรื่อยๆ แบบนี้นะครับ แล้วก็ดูท่ามันไปด้วยนะครับผม หนึ่ง สอง เห็นไหมนี่นะครับผม โจมตีสลับไปนะครับ นี่เห็นไหมครับ ผมจะไม่โดนอะไรเลยนะครับผม เมื่อเราทำ iframe ชินแล้วนะครับผม ก็จะประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับการฝึก iframe สำหรับตัวนี้นะครับผม ทีนี้ก็มาดูการใช้งานในตัวอื่นๆบ้างละกันนะครับ เดี๋ยวผมขอกำจัดตัวนี้ก่อนเนาะ โอเคนะครับ ทีนี้ก็ไปดูใช้งานตัวอื่นบ้างแล้วกันนะครับ ว่าถ้าเราใช้ iframe เก่งแล้วเนี่ย เราจะสามารถไปปรับใช้กับอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างไปเอา เบเนตที่เลเวลหกสิบของผมไปลองโจมตีดอกไม้น้ำแข็งนะครับผม โอเคนะครับ ทีนี้ผมก็เอาเบเนตมาแล้วนะครับ ผมก็คือเอามาลอง
熱々でしょ。
ใช้ iframe ในการหลบจังหวะบอสดอกไม้น้ำแข็งนะครับผม นี่นะครับผมเห็นไหม เดี๋ยวผมขอ burst ตรงนี้ก่อนนะครับผมเผามันก่อนเนาะ
熱々でしょ。
เพื่อที่จะมันจะได้ออก step อ่า move set ในการโหม่งพื้นนะครับผม อันนี้น่าจะเป็นพ่นพายุน้ำแข็งด้านหน้านะครับผม นี่นะครับผม iframe สวนได้นะ รวมตัวอยู่ที่บนดอกใช่ไหมครับผมนี่เห็นไหมเดี๋ยวเรารอมันทุบพื้นนะ dash ตีนะครับผม แบบนี้นะครับ iframe แล้วก็ตีนะครับผม iframe แล้วก็ตีเนี่ยเห็นไหม เอามาใช้ในจังหวะแบบนี้ได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขอเคลียร์ตัวนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวไปตัวต่อไปนะครับ โอเคนะครับสำหรับบอสหมาป่าเนี่ยผมข้ามมา stage สองเลยแล้วกันนะครับผมนะ ก็คือการ dash หลบ step นี้เนี่ยมันก็คือ อ่าดูจังจังหวะง้างของมันนะครับผมอย่างเช่นแบบนี้ ง้างนี่นะครับ dash ง้าง dash เห็นไหมครับผม อันนี้ผมลงน้ำแข็งไปด้วยนะครับ ง้าง dash นี่
お腹が痛い。
นะครับผม
熱々でしょ。
ง้าง dash สังเกตเลือดผมนะครับไม่ลดเลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมไปฝึกกะจังหวะแล้วก็ดูท่านะครับผมดูท่าของบอส
かけっこしま、お腹が痛い。
นี่เห็นไหม เหยียบพื้น dash นะครับผมเหยียบพื้นแล้วก็ dash นะครับ ถ้าเป็นขาหลังนะครับผม
話が通じないなら叩くまででしょう。
นี่นะครับผมมันยกขาผมก็ dash เห็นไหมยกขา dash นี่เห็นไหม ก็คือถ้าเราใช้ iframe เป็นเนี่ยเราจะไม่ต้องหลบอะไรเลยนะครับผม ง้าง อ่ะอันนี้ผิดจังหวะนะครับผมเร็วไปนิดนึงนะครับเมื่อสักครู่เร็วไปนะครับผม นี่อันนี้คือถูกถูกจังหวะนี่อันนี้คือถูกจังหวะนะครับผม ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับหมาป่าเนาะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการฝึก iframe นะครับที่สำคัญที่สุดของการใช้ iframe ตัวนี้ก็คือการจังหวะนะครับผมจังหวะที่เราพุ่ง นะครับใช้จังหวะที่เรากำลังพุ่งตัวเนี่ยให้มันอยู่ในช่วงจังหวะที่เราอ่าโดน monster หรือบอสเนี่ยโจมตีมาพอดีนะครับผมลองนะครับผมเพื่อนๆลองไปฝึกแล้วก็ไปสังเกตท่านะครับผม monster ตัวต่างๆกันดูว่ามันทำท่ายังไงแล้วก็ damage มันจะทุบลงมาตอนไหนนะครับแล้วก็ dash ก่อนนิดนึงนะครับนิดนึงจริงๆนะครับเพราะว่า ping มันมีประมาณร้อยกว่าเนาะผมก็หวังว่าการฝึกใช้ iframe ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมอย่าลืมนะครับฝากสปอนเซอร์ของผมนะครับเติมถูกบริการดีบริการไวบริการประทับใจและปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับผมนะเพราะว่าเรามีใบเสร็จการเติมทุกๆการเติมเลยนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ฝากกด Subscribe กด Like Channel ของผมไว้ด้วยละกันนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมจะนำสาระดีๆมาฝากเหมือนเช่นเคยนะครับบ๊ายบายครับ